สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะ ใส่ลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Pairry Sweden ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และนี่เครื่องแกงที่เราตำไว้แล้วก็แบ่งใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ เครื่องแกงนี้ก็จะมี ปลานะคะ เราใส่ปลานิลนะคะ ปลานิลแล้วก็ปลาดุก แล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกนะคะ หอมแดงเนี่ยค่ะ แต่ว่าเราแบ่งใส่ช่องฟรีซไว้แบบนี้นะคะ นี่ เราทำสำเร็จไว้แล้วก็แบ่งใส่ช่องฟรีซไว้ ในนี้ก็จะมีเครื่องแกงครบนะคะ มีเนื้อปลาด้วย แล้วเราก็จะบดใส่ช่องฟรีซไว้ แล้วก็ใส่ในน้ำไปเลยนะคะ นี่ขนมจีนเราก็จะใช้แบบนี้นะคะ ขนมจีนแห้งนะคะ เราจะแช่น้ำไว้ก่อนเลย แช่น้ำไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาลวกนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ตีนไก่นะคะ อันนี้เราล้างให้สะอาดแล้วนะคะ ตัดเล็บให้เรียบร้อยนะคะ เพดคิวเรียบร้อยนะคะ ตัดเล็บ ให้เรียบร้อย เดี๋ยวลูกชิ้นเราจะใส่ทีหลังนะคะ ลูกชิ้นปลานะคะ เดี๋ยวเราจะต้ม ให้ตีนไก่สุกนะคะ อันนี้เราจะใส่เกลือลงไปนะคะ อันนี้เกลือฮิมาลายานะคะ ใส่เกลือลงไป นิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย อย่าใส่เยอะ ใส่เกลือ ใส่ผงนัวนะคะ นิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวปลาใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลานิดหน่อย ปลาร้าเราจะใส่ทีหลังนะคะ รอให้ทุกอย่างสุกหมดแล้วเราจะใส่ปลาร้าทีหลังนะคะ เพราะว่า กลิ่นเขาจะได้ไม่แรงมากนะคะ พอเริ่มสุกแล้วนะคะ ตีนไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้า อันนี้ปลาร้าเราต้มเองนะคะ นัวๆเลยจ้า นี่ น้ำปลาร้านัวๆใส่ไปสักประมาณ2ช้อนนะคะ นัวๆเลย หลังจากนั้นเราก็จะใส่ ลูกชิ้นปลากับลูกโดดลงไปนะคะ ลูกโดด ชิ้นปลากับลูกโดดนะคะ เราใส่ปลาร้าเพิ่มไปอีกนิดนึงนะคะนี่ใส่ปลาร้าเพิ่มไปอีกหน่อย เพื่อความนัว ใส่ใบกระเทียมลงไปนะคะ วันนี้เราไม่มี ผักชีลาวนะคะ เราใส่ใบกระเทียมแทน ใบกระเทียมที่เราแช่แข็งไว้นะคะ เราอยู่ต่างประเทศเราก็ดัดแปลงเอานะคะ ดัดแปลงทำ เพราะว่าเครื่องมันไม่ครบ แต่อันเนี้ยก็อร่อยเหมือนกันนะคะ